การแข่งขันของเขาครับน้องบี้ในเพลงรักเธอเหลือเกิน
จากนาทีนี้ไป ก็อาจเป็นเพียงไม่นาน ก็อาจมีเวลานั้น ที่ฉันต้องไปจากเธอ ไม่เจออีกแล้ว กับสิ่งที่ใจฉันมี ก็อาจจะเคยพูดไป แต่อยากยืนยันเอาไว้ พรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร ก็อยากให้เธอรู้ อยากบอกเอาไว้ ให้เธอรับรู้ว่าใจ รักเธอ เหลือเกิน ไม่อยากไปไหน อยากอยู่ข้างๆตัวเธอยังหายใจอยู่ อยากดูภาพของเธอ เพื่อเก็บ เอาไว้ อยากรักเธอต่อไป ก็อยากมองเธอให้นาน และเก็บเป็นความซึ้งใจ อยากจับมือเธอไว้ หวั่นไหวหัวใจ เหลือเกิน ไม่อยากจะจากไป อยากบอกเอาไว้ ให้เธอรับรู้ว่าใจ รักเธอ เหลือเกิน ไม่อยากไปไหน อยากอยู่ข้างๆตัวเธ ยังหายใจอยู่ อยากดูภาพของเธอ เพื่อเก็บ เอาไว้ อยากรักเธอต่อไป อยากบอกเอาไว้ ให้เธอรับรู้ว่าใจ รักเธอ เหลือเกินไม่อยากไปไหน อยากอยู่ข้างๆตัวเธอยังหายใจอยู่ อยากดูภาพของเธอ เพื่อเก็บ เอาไว้ อยากรักเธอต่อไป นาน
น้องบี้หมายเลขแปดนะครับกับเพลงปิดท้ายการแข่งขันของเขานะครับรักเธอเหลือเกิน
ขอบคุณครับ
เอากรี๊ดมา รักเหลือเกิน
เป็นเพลงที่มีความหมายดีด้วยนะครับ
ครับผม
ชื่อที่ผมจะประกาศ จะเป็นรายชื่อของผู้ที่ได้เป็นเดอะสตาร์คนใหม่ของเมืองไทย เดอะสตาร์คนใหม่ของเมืองไทยได้แก่ ขอแสดงความยินดีกับ อาครับ
นี่คือหนุ่มน้อย ผู้เริ่มเส้นทางความฝันของเขา จากการเป็นนักร้องกลางคืน และเขาได้มอบความมันให้กับคนไทยทั้งประเทศ ตลอดระยะเวลาการแข่งขันที่ผ่านมา วันนี้ คนไทยทั้งประเทศให้เขา ได้เป็นเดอะสตาร์คนใหม่ของเมืองไทยคุณอาณัฐพรสิริชุมแสง มีอะไรจะบอกกับคนไทยทั้งประเทศมั้งครับ
ก็อยากจะขอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่นะฮะ ที่ให้กำลังใจผมมาตลอด ขอบคุณกองเชียร์ทุกๆคนนะฮะ ขอบคุณแฟนคลับทุกๆคน เจอกันทักทายกันบ้างนะแล้วก็อยากจะบอกว่าวันนี้ผมดีใจมากที่เห็นพ่อกับแม่มาเชียร์ผมพร้อมๆกันครับผม
และนี่คือครอบครัวของน้องบี้ครับ ขอเสียงปรบมือด้วย วันนี้น้องบี้บอกว่าน้องบี้ดีใจมาก ที่ได้เห็นคุณพ่อคุณแม่ มาอยู่ร่วมกันบนเวทีนี้ครับ ครอบครัวของน้องบี้สุกฤษฎิ์วิเศษแก้วครับ คุณพ่อครับ วันนี้น้องบี้บอกว่าดีใจมากเออคือคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วแต่วันนี้น้องบี้ดีใจมากๆที่คุณพ่อคุณแม่มาอยู่ด้วยกันมาอยู่รวมกันอีกครั้งหนึ่งเพื่อมาให้กำลังใจน้องบี้ในวันนี้ วันนี้ ลูกเรามาถึงจุดนี้บนเวทีเดอะสตาร์คุณพ่อและคุณแม่ อยากจะบอกอะไรกับน้องบี้บ้างครับ
ครับก็ต้องขอขอบคุณมาก คือ กัมบี้นะครับ ถึงอย่างไรถึงจะไม่ได้เป็น The Star แต่สำหรับพ่อกับแม่แล้วกัมบี้คือ The Star ในจิตใจพ่อแม่เสมอครับ
คุณแม่ครับ อยากจะพูดอะไรกับบี้บ้างครับ
ค่ะ แม่ก็รู้สึกดีใจค่ะที่ลูกได้ขนาดนี้ก็ดีมากแล้วค่ะ ขอบคุณแฟนเพลงทุกคนนะคะ ทั่วประเทศที่ส่งกำลังใจให้น้องบี้ค่ะ ขอบคุณมาก